ได้ไหมเธอ
ได้
ช่อง7มีอะไร
นี่ ถึงใจแน่นอนระทึกใจแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่เคนภูมิภูมิครับเป็นตัวแทนอ้อนแฟนๆช่อง 7 HD หน่อยครับผมรอชมซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ครับผมก็ซีรีส์เรื่องมรดกมืดนะครับก็เป็นซีรีส์ที่เป็นแนวสืบสวนสอบสวนฆาตกรรมนะครับก็ทุกตอนคุณห้ามพลาดเลยแล้วก็อยากให้จับตาดูว่าใคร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 ทำอะไรอยู่
นั่นนี่ไม่ได้ค่อยได้ยิน
ครับผม
ที่ไหน
ก็เป็น
แล้วทุกคน
ละครอีกหนึ่งเรื่องครับผมทางช่อง 7 HD ครับผมที่ผมมีโอกาสได้เล่นกับนักแสดงนี่เลย
มีปฏิกิริยายังไงบ้างนะครับผมก็พลาดไม่ได้เรื่องนี้สนุกอรรถรสแน่นอนครับยังไงก็ฝาก
ทั้งหมดเลยนะครับเป็นละครแนว comedy ครับผมสนุกสนานย้อนข้ามเวลากลับไป
ขอเสียงกับทีมมรดกมืด
ย้อนข้ามเวลากลับไปเมื่อประมาณ80 ปีที่แล้วนะครับผม ฮะ
ขอพี่พูดนิดเดียวนะคะขอขอบคุณ
เรื่องราวก็ตามชื่อเรื่องเลยครับแหวนรักครับแหวนรักก็เป็นแหวนที่มีอาถรรพ์แล้วกันถ้าสมมุติว่า ตัว เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวไม่รักกันเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็คือจะเกิดอาเพศขึ้นก็คืออันเนี้ยได้ย้อนข้ามเวลากลับไปครับผม
ฝากผลงาน
ย้อนกลับไปช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมผู้กำกับและพี่โรสรินทิพย์ด้วยนะครับ
ครับผม ขอโทษครับอะไรนะฮะ
ขอบคุณครับรอดูแล้วว่าประสบการณ์ใหม่ๆจากเติร์ดนะ
ขอโทษครับ
HD
อ๋อยากคือในส่วนของผมในส่วนของตัวละครผมแล้วกันผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ยุคปัจจุบันที่ย้อนข้ามเวลากลับไปก็เลยการเล่นหรือว่าการที่จะ acting อะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นบุคคลคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยู่ในยุคปัจจุบันไปเล่นก็เลยอาจจะไม่ได้ยากอะไรแต่จะมีหลายๆท่านที่อยู่ในยุคนั้นก็อาจจะต้องปรับอะไรบ้างก็ตามนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ ครั้งแรกใช่ค่ะ ค่ะก็เป็นการร่วมงานกับช่องเจ็ดครั้งแรกค่ะก็ดีใจมากๆที่จะได้เห็นหน้าตัวเองอยู่ในช่องเจ็ดเราดูมาตั้งแต่เด็กๆอะเนาะก็ เป็นเกียรติมากๆที่ได้เจอนักแสดงทุกๆคนด้วยค่ะ Character ก็ จะเป็น สาววัยรุ่นเนี่ยแหละใช่ค่ะก็เป็นคนยุคนี้มากๆเลยแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นตัวเองสูงมากอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราได้ย้อนเวลากลับไปอะเนาะเราก็ต้องแบบเจอเรื่องราวหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เตรียมตัวยังไงเตรียมตัวยังไงสำหรับละครเรื่องนี้
เออมุกว่าละครเรื่องนี้เราต้องเตรียมสุขภาพอย่างดีค่ะ
หลับไปเลย
เออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เตรียมตัวการหลับ
ค่ะก็เรื่องนี้ อะไรอ่ะ <laughs> ก็เรื่องนี้ก็หนึ่งเราเตรียมสุขภาพก่อนเพราะว่าจริงๆมุกก็บอกเลยว่าที่ผ่านมามุกไม่เคยเล่นละครแนวนี้เลยหนึ่งก็คือยาวด้วยก็มีหลายตอนมากเนาะ20กว่าตอนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีหลากหลายมากๆเลยทั้งไปอยู่นู่นอยู่นี่อยู่นั่นเดี๋ยวต้องดูสถานการณ์มันจะแบบค่อนข้างแบบเอ้ยนางเอกจะค่อนข้างแบบลำบากอะเนาะแบบต้องแบบ หลายอย่างต้องสู้ชีวิตหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเตรียมตัวตรงนั้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เตรียมตัวเจอกับพระเอกยังไงฮะ
แล้วเราสัมภาษณ์เอกอะคะตอนนี้แบบไม่กลัวแล้วตอน อะไรนะคะ คือวันแรกนี่ก็คือแบบพอดู line up แล้วเอ้ยเราเจอจริงๆอย่างเงี้ยอ่ะเพื่อนกันอย่างเงี้ยได้ แล้วก็อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าแบบ เขาจะแบบมาแนวไหนเราต้องกลัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือแบบ มาก็ฉ่ำ
ครับ
<laughs> จริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้ยินเราเราก็ไม่ได้ยินเขา
ใช่ อ๋อต่างคนสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์ไปก็ไม่รู้เราตอบอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่สัมภาษณ์มาไม่รู้ ใช่ใช่เราก็ตอบเราคิดว่าเขาถามอันนี้แหละเออ
โอเค
อ่ะใน part อื่นๆบ้างแต่ละตัวละครเป็นยังไงบ้างอ่ะคู่นั้นก่อนอ่ะ
ของชิงกับดรีมก็คือจะอยู่ใน part อดีตค่ะ อยู่ใน part อดีตที่อยู่ในสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ได้มาเจอกับสองคนนี้ที่ย้อนเวลามา
ใช่
ค่ะ ประมาณนั้น
ดีมล่ะ
อะไรนะครับ
เราอ่ะ
character
อ๋อ
เฮ้ยพูดดังนิดนึงให้มันเผื่อไมค์ฝั่งนี้ด้วย
character ได้ไหมครับได้ครับ ก็ character ของผมก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าผู้ชายซื่อๆแบบว่ารุนแรงเหมือนใช้แรงมากกว่าหัวสมองนะเราก็จะคอย treat คอยดูแลตัวพี่ชิงอะไรอย่างเงี้ยในเรื่อง
อ่ะพี่บิวพี่บิวพี่บิว สลับยืนหน่อยไหมจะได้ได้ยิน
ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องนี้
ก็เป็นพีเรียดครับอีกเรื่องปกติบิวก็เล่นพีเรียดอยู่แล้ว แล้วเรื่องแต่เรื่องนี้ character จะเป็นมาดนิ่งหน่อย ต่างจากเจ็บแสนบาทเมื่อกี้เจ็บแสนบาทจะเป็นตลกส่วนเรื่องนี้ก็จะเล่นเป็นตำรวจครับ คอย support นางเอกชอบนางเอก แล้วก็คอย support จะเป็นคนที่แบบว่านิ่งๆ
เปิด line up สองเรื่องเลยเนาะ
อะไรนะครับ
เปิด line up สองเรื่องเลยเนาะเรา
ไอ้เรื่องนู้นถ่ายนานแล้วฮะ
อ่า
เรื่องนี้
comeback แบบสมศักดิ์ศรีมากเลยนะครับต้อนรับ
กำลังถ่ายทำอยู่
ได้อีก
ไมค์
ได้อีกเยอะเลยครับ
ปุ๊กลุกฝนทิพย์ครับ
อ่า ติดตามโปรเจกต์นี้ของเราหน่อยฝากติดตามโปรเจกต์นี้ของเราหน่อย
ฝากติดตามหน่อย
ครับก็ฝากโปรเจกต์ละครของทางช่อง 7 HD นะครับทุกเรื่องเลยรวมไปถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับแหวนรักข้ามเวลาครับก็อยากให้ทุกคนรอชมนะครับติดตามไม่ว่าจะเป็นเคมีพระเอกนางเอกนะครับเป็นเคมีใหม่รวมไปถึงนักแสดงหลายๆคนนะครับก็ทุกคนเต็มที่กันมากก็อยากฝากความสนุกความสนานนะครับสำหรับละคร comedy เรื่องนี้ด้วยครับฝากด้วยครับทางช่อง 7 HD ครับผม
ใช่ใช่
อ๋อค่ะก็ฝากตัวกับแฟนๆช่องเจ็ดด้วยนะคะแล้วก็ฝากเรื่องนี้เอาไว้ด้วยคิดว่าเรื่องนี้คงแบบทุกคนต้องตั้งใจมากๆใช้พลังงานเยอะมากๆนะคะฝากผลงานนี้ด้วยด้วยค่ะ
เพราะอะไร
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เราอะเราเป็นแชมป์คราวหน้าไงไปสัมภาษณ์ว่าเราเป็นแชมป์คราวหน้า